เรื่องแรกก็คือค่าสัมบูรณ์ของ a กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองได้เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราไปเจอค่าสมบูรณ์โดนยกกำลังสองทิ้งเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ได้เลยเขียนเป็น a กำลังสองจะได้ทำงานง่ายหน่อย แปลว่าอย่างนั้นนะ โอเคนะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าเราไปเห็น a ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ a จะเป็นอันเดียวกับค่าสมบูรณ์ a ส่วนด้วย a นั่นแหละค่ะ จะค่าสมบูรณ์จะอยู่ข้างล่างหรือข้างบนเหมือนกัน เพราะว่ามันจะเป็นได้สองทางก็คือหนึ่งหรือไม่ก็ลบหนึ่งเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่า a เป็นอะไร ถ้า a มากกว่าศูนย์ก็จะได้หนึ่งก็คือ a เป็นบวกนั่นแหละค่ะ ถ้า a เป็นบวกก็คืออันนี้บวก อันนี้ก็ได้บวกอยู่แล้วใช่ไหมงั้นก็ตัดกันได้หนึ่ง แต่ถ้า a น้อยกว่าศูนย์หรือ a เป็นลบ ถ้า a เป็นลบก้อนนี้จะลบค่ะ แต่ก้อนนี้จะได้บวกถูกไหมพอเจอค่าสมบูรณ์ก็จะตัดกันได้ลบหนึ่ง มันตัวเลขเดียวกันเพียงแต่ต้องดูประจุเท่านั้นเองว่าประจุอะไร ถ้า a เป็นบวกข้างบนก็จะบวกข้างล่างก็จะบวกก็จะตัดกันได้หนึ่ง แต่ถ้า a เป็นลบข้างบนจะเป็นลบ ข้างล่างจะต้องกลายร่างเป็นบวกเพราะเจอค่าสมบูรณ์ก็เลยตัดกันได้ลบหนึ่ง สังเกตครูไม่เขียนเท่ากับศูนย์ใช่ไหม เพราะว่าข้างล่างเป็นศูนย์ไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเคไหมเอ่ย นะ อันนี้ก็คือสื่อว่า a ส่วนค่าสมบูรณ์ a หรือค่าสมบูรณ์ a ส่วน a มันจะแตกได้เป็นสองค่านะประเด็นนะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่า a เป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้า a เป็นบวกก็ได้หนึ่ง ถ้า a เป็นลบก็ได้ลบหนึ่ง มีสองเรื่องเล็กๆเท่านี้ค่ะ